วันนี้มายามบ่วงตามเคยครับ แต่จะหาเจอไหมอะบ่วง โอ้นี่ ไม่ต่ำ อยู่ดีๆอยู่เลย คนบ่หมาน สงสัยเราเป็นคนที่ไม่หมานไม่ผ่าน ได้หูจองป่อง หูหนูป่ะ หูหนูออกมานะ เนาะ ดูหนูเลย มีส่วนเหมือนกัน หนูออกหากิน โอ้ใช่เลย เดี๋ยวใส่ไว้เลย เนี่ยของหนูแน่เลย เนี่ย ดูหนูวิ่งครับ ใส่ไว้เลย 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 เนี่ย อึ๊บ เนี่ย จะไปไหนเสีย โอเค หลังต่อไป ลกก็ได้ เนี่ย อุ้ยตำ อันนี้ตำ ตำหรือเปล่า ไม่ตำ วัวควายก็มามาตำ อันนี้ ไม่ถูก ไปดูหลังต่อไป โอ้คือหรอคือ จะคือไหม จะคือไหม โอ้ตีน ลกจริงๆเลย จำได้ว่า เราใส่ตรงไหนมั่ง แถวนี้แหละ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวหาบ่วงก่อนครับ จำไม่ได้ จำที่ไม่ได้มันรกเกิน